พาแม่ เดินไปทางที่มันไม่ลื่น ก็เป็นทางที่
เมาแล้ว
พ่อไม่มีเสื้อเปลี่ยนนะ แทดโพนะครับ โอ้ มันตัวกบหรือตัวคางคกน่ะ
น่าจะคางคกนะมันสีดำ
ใช่ไหม ลูกลงไปแล้ว <laughs> ตอมลุยแล้วครับน้ำตกชั้นหนึ่ง
ก็ตามเดินหาหอยแล้ว
น้ำตกชั้นหนึ่งเหลือแค่นี้นะ บรรยากาศมันไม่ค่อยมีคนแล้วนะ มันเดือนพฤศจิกาแล้วไหม หน้าหนาวแล้ว น้ำก็ยังอยู่นะครับ
แต่แม่เย็นเท้ามากตอนเย็นไหมพ่อเย็นไหม
ไม่อารมณ์ไม่เย็นอารมณ์ไม่เย็น
เย็นครับ เพราะว่าน้ำเย็นดี ตอมเจอปูบ้างไหมครับลูก
แม่เจอปลา
ไม่เจอครับ
ไม่เจอ แต่แม่เจอปลาไหนแม่ ในน้ำเหรอ
ปลาอะไร มันเหยียบตรงดำได้นะ
มันเป็นปลาอะไรอ่ะ
มันอยู่ในคลื่นได้ด้วยอะไรนะ
ปลาตัวเล็ก ปลาจิ๋ว
แอม
ตอนนั้นมีน้ำไหลอยู่นะ
แม่ พาตำหาปูหน่อย
หาอยู่แม่
อยู่ตามนี้ว่าโผ
ตามทางนี้
อยู่อันนึงอยู่ใกล้พ่อน่ะ
ใช่ มาเลย
ไม่ไปล่ะ
ตามตามแม่เจอหอยแปลก
แม่เจอหอยแปลกแม่บอก
ตาม พ่อมาดู
ครับ หอยอะไรครับลูก
เนี่ยเจออีกแล้ว
ตอบว่าหอยอะไร
ไอ้หอม
มันเหมือนหอยหอมนะ ดูสภาพเปลือกสีขาวแล้วก็เพราะว่าหอยหอมนั่นแหละ ดูกับแม่สิ
แล้วให้อารมณ์อีกหน่อย
แต่ตัวนี้มันแตกหมดแล้วอ่ะหาย มันแตกแล้วตอน
โอ้โห <laughs> เลื่อนลง
ใช่ไหม ใช่เปลือกหอยไหม เออไม่ใช่
อะไรอ่ะแม่
ฝาขวดน้ำ น่ะอะตอมได้
ได้อะไรครับลูก
มันเข้าไปใต้กัน แม่เห็นมันอยู่ด้วยกันนะสองตัว มันน่าจะผสมพันธุ์กันแล้วก็ตาย
โอ้พี่ตอมอ๋อพี่ตอมล้างเหรอหรือทำอะไร
ที่ตามหาอีกตัวหนึ่ง
ล้าง
ล้างให้สะอาดใช่ไหมครับ
ถู
<laughs>
แม่แม่เจอได้ยังไงหอยแปลก
มันอยู่ด้วยกันสองตัว
มันอยู่แบบนี้เหรอ
ใช่ ติดกันเลย
อยู่ใต้น้ำใช่ไหม
ใช่
แต่ตอนแรกอาจจะไม่มีน้ำก็ได้นะ
น้ำพัดมานะ แต่พัดมันมา
หอยแปลกจังเลย
พ่อหยิบนี้ขึ้นหน่อยนะ
ไหนครับ
ขวดฝาขวดตัวนะ
โอ้ฝาแก้วแก้วแก้วนั่นน่ะ อันตรายนะแม่
เอาหยิบขึ้นให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อขอยืมหน่อย มองไม่เห็นละ
โอ้ยจะดี อืม
อันตรายใช่ปะ ลงไปเท้าป่านี่มีโอกาสเหยียบ แล้วก็เป็นแผลได้นะครับเพราะว่ามันมีแก้วอยู่ในน้ำอะตอมระวังแก้วนะลูก ใส่รองเท้าด้วยครับ
พ่อช่วยหาหอยแบบนี้เพิ่มหน่อย
ได้ครับเดี๋ยวพ่อช่วยหานะ
หอย
อะตอมได้อะไรมา
ปู
ใครเป็นคนจับครับ
แม่
โอ้ ปูป่านะปูป่านี่กิ้งกือตรงนี้ตามมาพ่อพาดู กิ้งกือยังไม่ตายนะแม่
ไหน
เนี่ยครับ ตัวดำๆตรงนี้ กิ้งกือจริงๆนะ
โอ้ยังไม่ตายจริงด้วย
ยังไม่ตายมีพิษนะ
พิษเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่
เยอะมากเลยนะ
พิษถ้าจับปุ๊บมือก็จะเป็นแผลไฟไหม้นะ
ไปชั้นสาม
<laughs>
แม่ให้อาหารสัตว์
หาอะไร
ก็แม่รื้อไว้หมามันก็มากิน
แม่พูดเล่นเหรอ
พูดจริงนี่แหละ
<laughs> แม่นั่นอะไร
อืมปลวก
บอกทำไมเป็นยังไง
ใช่มันกินไม้ไง
เป็นรังใหญ่เลยนะ
แม่
นี่ครับอีกหนึ่งจุด ก้าวเลยหรอก แต่ว่าเอารองเท้าลงทิ้งไม่ได้นะมันหายเลยนะก็เอาไม่ทันเลยนะ
พัดตรงแล้วเนี่ย อะไรว่า
<laughs> น้ำแรงไหม
แรงมากมันแบบอาจจะพัดเข้ารูนั้นเลยก็ได้นะ
ใช่ เออ เออเออเออ
แต่ถ้าไปถึงชั้นบนสูงชั้นของคนนั้นคนนั้นได้เลยแม่
ให้เล่นเลยลูกเก่ง
ตรงไหนเยอะ
อ๋อตรงนี้ลึกตรงนี้ลึก
ทำไมบ้าง
ลึกมาก ดำปีเลย ต้องเดินทางนี้ลูกเดินทางนี้เนี่ยตรงนี้มันดำปี มันลึกนะ ตกลงไปนี่เด็กอาจจะตุ่ม แต่ผู้ใหญ่ก็คงเจ็บนะแข้ง เพราะว่ามันลึกแล้วลื่นแล้วหน้าแข้งโดนหิน ตามปีนได้ไหม
แม่ผีเสื้อ
ปาปีนเลยครับเกาะตัวพ่อ
เสื้อ เขาคือสี
อ่ะเกาะตัวพ่ออ่ะ
เสื้อ
เกาะขาเกาะขานี่เดี๋ยวพ่อถือนี่ให้พ่อถือนี่ให้ ไปเลย เกาะขาอู้ปู ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก้าวเลย เออ
พ่อทำน้ำ
น้ำหกน้ำหกเอาปูไปด้วยลูก
เราไม่ทำแบบนั้นหรอก
ไปเดินไป
ไม่ไม่ไม่เราอยากเล่นใบไม้ให้มันลอยน้ำ
ไหลมาเลยพ่อรอตรงนี้เลย โอ้น้ำมันก็ไหลดีนะ แล้วก็ไหลไปนู่น มันก็ไหลลงไปข้างล่าง น้ำไม่เยอะเท่าไหร่ พอได้เล่นครับ อะไรลูก
ไม่เก็บใบไม้แบบนี้เพื่อจะบอกให้มัน
ได้สิ
ให้มันมากับน้ำค่ะ
เดี๋ยวพ่อเอาไปเสิร์ฟนะ ตัวนี้ดูตัวนี้ โอ้ ไปแล้วโอ้
พาคนไปไหวช่วย พ่อฉี่ที่นี่ได้ไหม
ร้อนไหมลูก ได้ครับแต่ว่าอย่าฉี่ใส่น้ำตกได้ไหมฉี่ข้างๆไปพ่อพาไป
ทำไม ไม่คำถามเฉยๆไม่ไม่ได้ปวด
ไม่ได้ปวดเหรอถามไม่เฉย
ใช่ เผื่อคนปวดฉี่แล้วก็มาฉี่ที่นี่
โอ้ผีเสื้อ เยอะมากผีเสื้อจิ๋ว เยอะไหมตอม
ไม่ต้องเดินเข้าไป
เดินเข้าหาเลยครับ
ตัว ว่า
<laughs> เยอะ
ว่าผีเสื้อ
<laughs> เยอะมาก
ที่มันรวม
ตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
อืม
ไป ไปเล่นตรงนู้นดีกว่าเดี๋ยวพ่อไปรอรับ
ไม่ตอมจะเจ็บจู
นะเจ็บตูดแล้ว
<laughs> ตอมลองทำแล้วตอมเจ็บอยู่
จู
โอ้ยจูทำไมลงต่ำแท้จู คุณผู้หญิง แม่ เป็นไง ดีไหม
หิวข้าว
หิวข้าวแต่ ดูลูกชายคุณสิ <laughs>
เล่นไปน้อยเลย
ไป หยุดถ่ายชั่วคราวก่อนร้อนแล้ว มาเราปล่อยปูคืนสู่ธรรมชาติกันดีกว่า ต้อมจะจับตัวเลยเหรอ
บ๊ายบาย เออตอมจับเกณฑ์
จะจับตัวหรือว่าจะเทถังครับ
แม่ตอมจับเกณฑ์
โอ้เบาๆลูกเบาๆเบาๆเบาๆ ตำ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 มาเทใกล้ๆน้ำไหม ใกล้ๆน้ำเลยอ่ะ
เบาๆเบาๆนะ
ปูปล่อยปูสู่ธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับ อะตอมหันทางน้ำ อ่ะลองเทลงลองเทลง
แล้วหอยอะตอมล่ะ
ออกไหมออกไหมออกแล้วปูโอเค
บ๊ายบาย
ปูจะไหลไปตามธรรมชาติไหม น้ำแรงเกินปูขอขึ้นหน่อยอะตอมถอยให้ปูไปหน่อย
อะตอมอะตอมเหยียบมา
โอ้
โอ้โอ้ โอ้พ่อจับเอาหน่อย สงสารน้ำ
สงสารอะตอมขอขอหน่อยขอหน่อยน้ำแรงเกิน
ตอมจับเอา ไม่เอาคู่มันก็เจ็บสิพ่อ
งั้นเหมือนเดิมเดี๋ยวพ่อเอาไปที่อื่น
ดูหน่อยเอามาให้ดูหน่อยพ่อ
อะไร มันแรงน้ำแรงเกินไปปล่อยตรงนู้นดีกว่าปะ
นอนตรงบ่าไปทำไปก่อน
ให้มันอยู่ข้างบนเหรอ
ไม่ ไม่อยากให้มันอยู่น้ำลึกอยากให้มันอยู่ตรงนี้พอ
เออเอาตามไป
ตรงนี้นะ
ใช่
อาตามมาคนปล่อยครับ
ตัว
มาอย่าปล่อยทางน้ำไหลสิลูกมันจะโดนน้ำไหลอีก ไปยังโอเค มาปูบ๊ายบาย อ่าปูค่อยๆไปละ ก็ต้องเอากล้องจุ่มน้ำแล้วป่ะ โอเคเห็นละเอามือบังแสง ตามเห็นในกล้องไหม
เห็น
ชัดดีเลยนะ
แต่ดูแบบนี้ชัดกว่านะ
ตามก็จะจำได้อะ
เราเป็นคนช่วยปูนะครับ
จำจำปูตัวเองได้
โอ้ย แต่แขนขาดนี่คือขาดอยู่แล้วนะเราไม่ได้ทำอะไรปูนะ อืมน้ำตามเห็นนะ มันมุดไปแล้ว
โอ้ เข้าถึง
เออมันก็หาที่ซ่อนมันกลัวเรา
จับดูเฉยๆ
แม่เจอลอกคราบแมงม้า
มันแค่ลอกคราบมัน ลอกคราบมันเฉยๆลูกไม่มีตัว
ลอก ลอกคราบแบบตัวเต็มเลยนะไม่มีตัวจับได้ลูก
จับได้
จับได้ แมนทิส
มันเอาตัวมันออกมา
ใช่มันเวลาตัวใหญ่กว่าเดิมมันก็จะ
อืม
ลอกคราบเก่าออกโอ้ยมิว
<laughs> สมบูรณ์ไหม
ลอกคราบนี้สมบูรณ์มากกัน <laughs>
ตรงนี้ลึกไหมพ่อ
ไม่น่าเท่าไหร่อาจจะลึกอยู่ ดูแล้วมันดำดำ
เหยียบดินอยู่เนาะ
อืม <laughs> ปล่อย ตอนนี้เราเจอเจ้าถิ่นนะครับ หมาป่า หมาป่าหลายตัว มีทั้งหมดห้าตัว <laughs> หมาป่าเล่นน้ำตกเหมือนกัน ไป
หอยก็เริ่มเยอะขึ้นใช่ไหม
เปลือกหอย เยอะเพราะว่าน้ำมันแห้ง พ่อเอาหน่อยนี่อะไร
อืม ปวดขาครับ ขอดูหน่อยลูก ได้เยอะไหม หอยอ่ะขอดูหน่อยครับ <laughs> ให้พ่อดูหน่อยครับแชร์ไหม ไม่แชร์พ่อเหรอ เดี๋ยวลงไปลูกมันลึก ลื่นลงไปเนอะ